สวัสดีครับนี่คือรายการ มีเรื่องมีเพลง เพราะมีเรื่อง เอาใหม่คัด สวัสดีครับนี่คือรายการมีเรื่องมีเพลง ไม่ได้มาหาเรื่อง แต่เพราะ มีเรื่องอยากจะเล่า ไม่ได้มาหาเรื่อง มีเรื่องมีเพลง ไม่ได้มาหาเรื่องแต่มีเรื่องที่อยากเล่า มีเพลงที่ยังคิดถึง วันนี้เราก็จะหยิบอัลบั้มของเกิร์ลกรุ๊ป กลุ่มแรกๆของเมืองไทย อันนี้เป็นเบื้องหลังได้อันนี้เป็นเบื้องหลังได้นะ อาจเป็นสต็อกนี่เราถ่ายทำกันแบบง่ายๆ นะฮะ พื้นหลัง blue screen นะครับแล้วก็18ฝน18หนาว รักคงยังไม่พอเธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ นานนานเท่าไหร่ ของพี่เสือ ธนพลอินทฤทธิ์ครับ สวัสดีครับนี่คือรายการมีเรื่องมีเพลงครับกับผม เหมือนเดิมครับวันนี้เราก็จะมา เอาใหม่คัด